สวัสดีครับกับช่องเน็ตฟรีมือถือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้จะสอนใส่รหัสเน็ตฟรีนะครับ ทั้งเน็ต ทรู แล้วก็ เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ค นะครับ อันดับแรกผมจะไปที่ของเน็ต ทรู ก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ด ดอกจันห้าห้า แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็โทรออกนะครับ ต่อไปอันที่สองนะ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันห้าห้า แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกเลยครับ ต่อไปจะเป็น ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าเฉยๆนะครับ สามห้า แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกเลยครับ อ่า ต่อไปจะเป็นดอกจันเก้าสาม เอ้ย แป๊บนึงขออภัยนะครับทุกคน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันห้านะครับ แล้วก็โทรออกเลยครับ ต่อไปจะเป็นดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันแปดแปด แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็โทรออก ต่อไปเป็นดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็โทรออกเลย ต่อไปจะเป็นดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันห้าสองนะครับ แล้วก็โทรออกครับ นี่ครับเครือข่ายของ ทรู นะครับ ต่อไปจะเป็นของ ดี แท็ค นะครับ ย้ำว่า ดี แท็ค นะครับ อันดับแรกกดไปที่ดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจันหนึ่งสองหนึ่ง แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ โทรออกครับ ตัวนี้จะเป็นที่สามจิกเจ็ดวันนะครับ ต่อไปเป็นดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันหนึ่งศูนย์ แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งวันอีหนึ่งจิกนะครับ ใช้ได้ระยะสามสิบวันนะครับ ต่อไปเป็นดอกจันเก้าสามสาม ดอกจันสองห้าสอง แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ โทรออกนะครับ ต่อไปจะเป็นดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจันสองห้าสอง แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็โทรออกไปเลย ต่อไปจะเป็นดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าแปดศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ โทรออกครับ ตัวนี้จะเป็นที่หนึ่งจิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวัน ต่อไปเป็นดอกจัน สาม เก้า สอง ดอกจันสองศูนย์เก้าแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับโทรออกตัวนี้จะเป็นที่ระยะสิบสองจิกระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับตัวนี้แรงมากนะสิบสองจิก ต่อไปเป็นดอกจันสองสอง สองสามตัวนะครับดอกจัน หนึ่งศูนย์ แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกตัวนี้จะอยู่ที่สิบสองจิกเหมือนกันนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวัน ต่อไปจะเป็นดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน แปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมครับแล้วก็โทรออกตัวนี้ระยะการใช้งานอยู่ที่ สามสิบวันนะครับสี่จิก ต่อไป